ครับเดี๋ยวถึงมาเบิ่ง ข่านกำแพงครับวันนี้ ครับอันนี้คือในมัดข่านเรียบร้อยแล้วครับใส่กับโครงเสาครับนี่ นะครับมัดเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ว่า เห็ดผังกันยังเรียบร้อยแล้วครับมาเจอฝนครับอย่างเห็ดไม่อยู่ นะครับนี่ ข่านข่านนะครับใส่เหล็กเก่าหุ่นเออใส่เหล็กเก่ามิ่นนะครับ แล้วก็ ความสูงของของข่านนี่ ห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนนะครับกว้างสิบห้าเซน เวลาเทข้านแล้วก็จะอยู่ประมาณห้าสิบ ประมาณห้าสิบเซนกว่าๆย่อนๆนะครับ ก็ถือว่าข้านใหญ่อยู่ครับอันนี้ โชว์ข้านนอกข้านใน นะครับ นี่ครับเจอฝนแล้วนะครับมือแรก ฝนตกครั้งแรกเลยครับแต่ว่าข้านก็ มัดเรียบร้อยครับมัดเล็กเรียบร้อยพร้อมที่ เอาแบบเอาแบบมาตี เอาแบบมาจับเขาแล้วก็เทเทข้านนะครับนี่ นะครับกำลัง ขนาดที่อีกบกกี่มือนะครับมาเจอฝนซะแล้วนะครับ ฝนแห้งขนาดเลยมันนี่ นี่ครับ เจอฝนเลย โอ้ย มันก็คักขึ้นเนี่ยแต่นี่ โอ้ย ครับเจอฝนขนาดใหญ่เลยนี่ ครับ ข้านเพิ่น โอ้ เป็นโพ่นนะครับขุดนักเนี่ยอยู่ แต่ว่าดินก็สุดลงเบิดแล้วครับเพราะว่า มาเจอกับฝนครับเนี่ย ก็ถือว่า ก็ต้องเฮ็ดใหม่แล้วครับนี่ เจอกับฝนเลย โอ้ยครับ คักขนาดเลย ครับความหนาของข้านนะครับนี่ ความใหญ่ความหนาครับ เบิ่งเอาครับนี่ คือว่าใหญ่ครับนี่ข้านใหญ่ คาดว่าว่าน่าสิล่มแล้วครับ ข้านใหญ่เสาใหญ่ครับนี่ ใส่เหล็ก เก่ามิ่นนะครับ คือว่าใหญ่อยู่ครับนี่ เอาแบบหนาเลยแบบมาตรฐานครับ นะครับ เดี๋ยวถึงคันเทนะครับ เทปูนเห็ดแบบเดี๋ยว ก็ เอาให้เบิ่งอีกทีนึงครับ นี่ครับ หลังจาก วางโครงเสาครับโครงข้านเรียบร้อยครับขั้นตอนก็ไป ขั้นตอนนี้คือ การวางแบบครับ กำลัง ตีแบบครับ เริ่มเริ่มที่เทข้านนะครับสร้างเสี้ยนกำลังตีแบบครับตอนนี้ ครับลงแบบไปได้บัน ส่งฟืดฟัดฟืดฟัดได้บัน ครับนั่น คุณครับ กำลังเหลือเฟือครับยามมื้อเช้าครับ สวยมาอ่อนแรกๆนั่นครับเป็นเห็ดของเพิ่น กำลังวางแบบครับนี่โอ้ สร้างเสี้ยนเพิ่นจัดการหนักได้ครับมื้อนี้ นี่ครับของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเรียบร้อยครับตัวนี้ เพิ่นวางแบบโอ้ กำลังแบกมากครับนี่ โอ้คือแห้งแต่เนาะแบกแต่หลายต้นแต่โอ้ นี่ครับเพิ่นวางแห้งครับแห้ง ช่วงเสาร์มันแห้งแต่เก่าอยู่ครับ นี่ครับมันวางแบบได้บัด นี่ พิถีพิถันครับนี่ละเอียดละออขนาดได้นี่ ห่างขาดอยู่มิ้นเดียวก็ว่าได้ครับ ความละเอียดนี่วัดอย่างเดียวครับนี่นี่ บ่ให้ขาดแม้แต่มิ้นเดียวครับนี่สุดยอดคนนี้ดี อันนี้คือฝีมือครับ นั่น ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น หลังจาก เอาแบบว่างไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเทปูนบัดนี้ อืม ครับ
มีคะแนนเลยหรอก
มาตรฐานบ่ครับมาตรฐานบ่ สุดยอดเนาะ ขาดมิ่นเดียวว่าได้ครับ ละเอียดละออครับ ทีมงานครับทีมงาน อ้าวสายทีมงาน ทีมงานทางเสียนเด้อเนี่ย กำลังตีแบบ พอตีแบบแล้วก็เป็นเทพอ่ะนี่ เดี๋ยวขั้นตอนเทก็ สิลงคลิปอีกเทื่อนึง
เอาสิบยังครับ เอาไม้ตัวยาวกว่านั้นมา
ข้านข้านกว้างสิบสิบห้าเส้นครับ ห้าเส้น
พอเออตัวนั้นมันอันนั้น เราซ้ำนั่นละ เอาด้วยสิบสี่ก็ได้เพราะว่าเวลาเขาที่จังไหนมันก็ดินออกไปอยู่แล้วน้อยหนึ่ง มันบ่เปะมันบ่อยู่เปะหรอก อ้าวเออ
การ ตีแบบครับ
แม่เว้ย
พอหลังจากนั้นก็จะเป็นเทได้ป่ะเนี่ย ขั้นตอนเทปูนบัดนี้ เทปูนแล้วนี่ แข็งปึก แข็งปึกแข็งปึก เทลงไปนะครับ เทไปเรื่อยจนเสร็จแล้วครับ เทไปจนถึงรอบเลย
ของคนที่เออ
ในเวลา
เจ้า
ใกล้ที่เที่ยงครับหาอาหารได้บัดนี้ หากับเขาวได้นี่เพิ่นเอายังคอนโดบัดนี้
คนดู
เพิ่นห่างคอนโดไว้โอ้มีบ่เนาะบัดนี้
เอามาพี่เลย
นี่เห็นบ่
แต่ท่านเจ้าก็ปล่อยไว้ย่างมา ย่างมาพี่พี่มาแก่ตัวพี่ ปล่อยอยู่ไปหันละ ถอดรักกันพิมพ์น้ำรักคมไป เออพ่อพ่องัดออกแค่นั้นละ ย่างมา
โอ้ปลาบ่อน ปลาบ่อนอยู่ในคอนโด
นี่ละไม้ไผ่นี่เหยียบมานี่นี่นี่ยะนี่นี่ไม้ไผ่นี่
พูนเพิ่นบอกลูกน้องเพิ่น
เหยียบมา นี่ควงมา
พูน
ย่างมา
เพิ่นได้เป็นผู้มาดักไว้
บ้านนี่เจ้ายางเอาตีนเหยียบนี่มันเป็นผักด้วยนี่ เออดึงออกมานั่นละ
นั่น พูน
เทียบ
โอ้
มันไหนนี่
เฮ็ดแบบดีเลยตัวนี้โอ้ล้อมไปตัวนั้น
เอาไปพูด
พี่ม้วนหนึ่งเต้นสนั่นอยู่ในกระสอบพี่
เอาขึ้นมา
โอ้ได้หลายเลยนี่ คันปลาคอสิดีเนาะ
โอ้ยมันประคอมันสุดยอด
ปลาคอปลาดุกบ่
มันไปของอะไรพี่พี่เอามาพี่เว้ยมันนี่ มันบ่ค่าอย่างไรมันของ เย็นบ่ไหน
โอ้
ตีนมันพุ่นเออ
อันนี้คือเป็นตะนักแท้ โอ้เป็นตะนักแท้บัดนี้
โอ้
ไม่ย่างกระเด็นออกไป
บ่มีเลย
บ่มีตัวนี้โอ้ย บ่เข่าเว้ยฝนตกคือบ่เข่าโอ้ยได้บ่หลายตัวละ
โอ้
นั่นน่ะนิดนึงเต้นย่องย่องย่องกัน
เป็นบ่เป็นตาเลย
นะ
เอาเสียไป
ได้บ่หลายมีแต่ปลากระเดิดเนาะ
มันจะปลากระเดีย
โอ้ยปลาใหญ่ตัวนี้
มื้อนั้นมันยังได้ปลาดุกเว้ย
เออ ผิดหวังสินี่
ผิดหวังซ้ำเขาเลย
โอ้
หลายคนเด้กันสีห้องให้
เอาอยู่บ่เนี่ย
เอา
เอาเอาไป
พี่พี่พี่คนแก่ทั้งนี้
เอาออกข้างในก็ได้บ่
แม่น บ่เป็นขาเขาต้องเอายกเลิกออก
เอามองไม่บ่
มันสิเป็นทหาร เก้า เอาไปใส่ปลาบูเด้อ เด้อ
ใส่บ้าน
เอา
ข้านยามเนาะ
ที่การยาม
มันบ่คุ้ม
อยู่บ้านยังมีสิทธิ์หลาย มีปลาบูบ่
ไปเห็ดของมันดี
ปลาสีเป็นยังไงกัน
อืมบ่คุ้มค่า บ่คุ้มค่าว่าซั่น
บ่เป็นท่า
เก็บเก็บเก็บ
เย็บ
เก็บเลย
ยกเลิก
ยกเลิกแล้วว่าซั่นบ่คุ้มเลยมื้อนี้
มันบ่คุ้มแต่สามมือ
สามมื้อนี่ซ้ำนี่หาเลี้ยงลูกบ่คุ้มเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่คุ้มเลย สามมื้อนี่ซ้ำนี่ว่าซั่น เอาเอาเอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวมันสิเหลือแต่ ขอนเมียเด้
เออ เอาเอา เบิดแล้วว่าซั่น เวลาพักเที่ยงไปเลยไปนอนพักผ่อน กินข้าวแล้วโอ้ย ลมเย็นที่วันนี้นอน บ่กล้าเว้าแห้งเพิ่นสิหูเมื่อ ไปก่อน